โทรศัพท์
มาแล้วต้องถึง
โทรศัพท์เธออยู่ไหน
มาแล้วต้องถึง
ไม่สบาย
ไม่เป็นไรก็รออยู่ข้างล่างนะใครไม่สบายอยู่ข้างล่างถ้าพี่ไม่ไหวพี่ก็ลงมาแค่นั้นเอง
เราจะขึ้น 3,000 กว่าขั้นนะ
จะมีสายวิ่งกับสายเดินครับ
อันนี้คือสายหมูครับ สายหมูส่งแก๊สครับ
นี่ไงเสื้อแก๊สสวยไหม
สวย ใช่เหรอพี่มันยังไม่ ก็มันยังไม่เดินอ่ะพี่
ก็กด สิ ไป
ถ่ายวิวด้วยดิไม่ได้ถ่ายแต่คนแหม
ตอนนี้นะครับ เรามาแล้วประมาณ 2 กิโล ทางเขาชันมากครับ มวลอากาศก็
ไม่ทันเลย
ค่อนข้างจะหายใจลำบาก
หอบแล้วอะ
โอ้ย กิโลเลยวะ กิโลแล้ว
ไป ไปลงไป ไปพี่ไป
ไป อ้าว จบแล้วถึงตัวนี้ ถ้าไม่จบก็
สามก็สาม
เฮ้ยโอ้โหขึ้นเข่ากู
ไม่พี่ได้จ็อกกิ้งขึ้นทุกขั้นอ่ะ แต่พี่เดินโอ้ยพี่ขึ้นไม่ไหวแล้ว อะไรมี
ขาโคตรฟิตเลย
เดี๋ยว
ฮะ
ไหนนะเสื้อจิ๋วร้อนมาก
หอบเลย
เสื้อจิ๋วไม่มีลมมา ลมไม่เข้าเลยอ่ะ เสื้อไม่มีลม
สุดยอด
ไหวไหมพวกเรา
ไหวอีกแค่1,000อะ เหลือตั้ง2,000
เพิ่งได้700ขั้น สวัสดี
โปเป็นวิดีโอนะ
สวัสดี โอ้ 700 ขั้นครับผม
เหนื่อยไหมครับ ดูวิวด้านหลัง
เห ลือครึ่งหนึ่ง ครับ มาแล้ว 800ขั้นบันไดทั้งหมด
เท่าไหร่
1,730
3,700
เอ้ยทั้งหมดเท่าไหร่นะ 3,700 ขั้น
3,790
มาแล้ว800ขั้น
3,790มา
1,500 ขั้นเอง ไปต่อ อีก 1,500
ไหน ไหนหมด
นี่
ไหนยัง ไหน
ถ่ายแล้ว
ดูวิวดูวิว
ถ่ายแล้วใช่ วิวมุกไปวิว โอ้ยนี่ไง
โอ้ยสวยว่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึง ศาลา เทพนมิตรสระแก้ว สถิตธรรมครับ อุ้ยเหนื่อย ยังอีกไกลครับ
ถามว่าขึ้นเลย
มาพิสูจน์ได้นะครับทุกคน
โชว์ฮันเลดครับโชว์ฮันเลดก่อน
โทษเลยก่อนโทษเลย
โอ้โห เท่าไหร่นะครับ
โซน4ครับ
ดูสารภาพหน้าแต่ละคน หลุดไปสองครับ หายไปไหนไม่รู้ ลุยต่อ อีกไกลครับ 2,000 หน่อยๆ
ไม่ได้กดนาฬิกาหยุดนะ ไม่ต้องหยุดใช่ป่ะ
2,500 แล้วครับ
2,500 แล้วครับสู้ๆอีก 1,800 อีก 1,800 ขั้นเอง ชิวชิว ชิวชิว
ชิวป๋าชิวคนเดียว
สู้ๆครับสู้ๆนี่พิสูจน์รักแท้สู้ๆ
เหนื่อย ไหนอาการมันเป็นยังไงบอกหมอหน่อยสิครับ
อาการเป็นไงอีกหน่อยก็จะผูกเสื้อถึงเอวแล้วอ่ะแล้วก็นั่นแล้วล่ะ ร้อนมากอ่ะ
หมอจะตายแล้วครับ
หมอ
อุ้ยอย่าหนาวอ่ะ
เย็นเย็น
โหตรงนี้ชันมาก
3,000 แล้วลูก
3,000 ขั้นครับ โอ้ย
โอ้สวยสวยสวย
เหนื่อยนะ
มีแต่หน้าตัวเองอะที่ไม่สวย โบบี้ไปหมดแล้ว3,000 ขั้นแล้ว แล้วก็จุดๆนี่คือหายใจครับ ค่อยๆเย่ อาการยังดีอยู่ครับ
3,000อาการยังปกติ heart rate สูง
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนผู้นำเป็น คน
สายเทล
หน้าตาดีที่สุดในทีมครับ หน้าตาก็จะลดหลั่นกันไป ตามลำดับครับ อุ้ยเฮียชันยัง นิดเดียวเพื่อน สู้ๆ
ยังสู้ ไป
พี่
พี่รีบเหรอ
พี่รีบเหรอ
เกี่ยว
เวนแล้ว
นี่นะครับโฉมหน้าผู้นำ คนใหม่
เหยียดอย่างเงี้ยเหยียดเงี้ย
ความหล่อโตมาเป็นที่สองครับ โอ้ยโอ้ย
ไปโอ้ยใจเย็น เองก็
กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ่อนแรงแล้วครับ
ทางลัดทางเทลนะครับพี่ลงไปดิ
ไปไหนอะ
ทางลัดทางเทล
มา
ไม่เอา สุดยอดครับ เอาเอาเอา ทำได้ทำได้ เอาเอา เอา สู้สู้ เย้เย้ ตีของครับตีของครับตีของครับ อันดับสองและอันดับสามครับ ดังๆนะครับดังๆหน่อย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับแขวนหน่อยครับ
ก็ถึง
แล้วเราก็มา
3,790 ขั้นบันได
ใจจะขาดครับ
ผู้พิชิต เยี่ยม สุดสุด
ขาแล้ววะ PJIEW ถ่ายทางเทลหน่อย นี่ครับทางเทลเรา
นี่ครับ เขาให้เดินวิ่งขึ้นมาทำไมเนี่ย
ออกมาจากถ้ำไม่ต้องปิดไฟนะโยมนะ
ไม่ต้องปิดไฟนะ
เดี๋ยวคนข้างหลังเขาเข้าทั้งคืนแหละ
ไหนมีไหม
อาตมาก็จะเผลอไปเปิดไฟให้อยู่
สามห้อง
ทางลงถ้ำนะครับ
เหนื่อยมากเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ ไปตัวที
อันนี้มีอะไร เอ๊ะเหนียว อ๋อ นี่ก็เป็นช่องผา
มันมี
ครับ
ครับผม ภาพถ่ายบุคคลได้ปะ ฮะลองตก
เออไปลุกก่อน
ลื่นนะใส่ถุงเท้าระวัง
เออลื่นนะ ลื่นนะเสียงเท้า
เดี๋ยวผมลองถ่ายก่อน เอาไปถ่ายก่อน
มุมเนี้ยสวยที่พี่ยืนอะ
ขาไปคิ้วอ่ะ
นี่นะครับวิว
ได้ไหม
แป๊บนึง
ของพระจันทร์
อ๋อมันจะมองไม่ค่อยเห็นมันมืดแล้ว
สวยครับสวย
ขอลองเปิดไฟก่อน
สวย
เดี๋ยวขอตรงนี้
3,790 ขั้น เดี๋ยว
ตอนนี้ได้เวลาลงเดินนะครับผม
วันนี้ให้เป็นวันของบันไดครับ พรุ่งนี้เราจะมาเทรลกัน
บรรยากาศตอนนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศานะครับผม
ไม่น่าจะเห็นนะมันมืด ข้อเท้าเลยนะ ดีครับ
โชคดีปีใหม่นะครับ
ครับ โคตรเหนื่อย
คนสุดท้ายนะครับ
ลงกระไดไม่เป็นน่ะ ลงกระไดไม่เป็นน่ะ
ยอด
ลงกันไวอ่ะ
ครับจบวันนี้แล้วนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เจอกันครับผม ของเราต่อมา
เขาชนไข่ไปมามันให้เขาเลย
ใช่สีเขียว
ไม่คิดถึงพ่อเลยอ่ะให้เขาเลยต่อม.6 ที่ไหน
นี่นะครับเราก็มาดู การกางเต็นท์ของสาวสาวสวย
สาวสวยด้วย
สวยครับเริ่มเก่งสาวสวยเริ่มกางเต็นท์เป็นแล้วครับ
ใช่ นะ
ครับ อันนี้กางสำเร็จไปแล้วเต็นท์นะครับจะพาไปดู
เอาพี่ไม่มีตัวคุมเหรอ
อะไรอ่ะ นี่ของพี่พี
ไม่ตัวนั้นอ่ะ
นี่ครับเต็นท์พี่ลุง กลาง
ไอ้โดหรือใครเปิดไฟรถมา
ผมเองผมเปิดเอากล้องเมื่อกี้
ปิดประตูก็ดับแล้ววะ
ใช่ใช่
มันไม่ดับ
โ
เอาพี่พีเอาพี่พีอิ่มแล้ว
โอ้ยตายจริงอ่ะมัน
กำลังจะต้มอยู่ครับ
เอาน้ำที่ใส่ได้ไหมอ่ะ
น้ำมันเยอะ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพร้อมพบสินค้ามากมายในราคาเริ่มต้น5 บาท
เอง
ไข่
ถ่ายเราบ้างถือ
ตายเราบ้าง
ตรงไหนอ่ะ
ใช่มันก็เป็นวิดีโออยู่ นี่นะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งยังไม่ติดครับ
นั่งทนเลย
พอเพื่อน
แม่
เฮ้ยยายวรนัทไล่ตาม ช่วยด้วยยายวรนัทไล่ตาม เฮ้ย ยายวรนัทมาแล้ว มองไม่เห็น สู้ครับสู้ครับ
ชั่วโมง20ยังพีบีอยู่